สวัสดีครับผม พี่น้อง หาหน่อไม้ครับผม มีหยังดอกครับ หาแต่หน่อไม้นะ งานมาหาหน่อไม้ ครับ นี่ครับ โปะๆ เลยครับ เมื่อยหลายครับ เมื่อยหลาย เมื่อยแดดครับ ป่าหมุนดอนอยู่นี่ละ ใส่ละกระสอบ โอ้ย ไปจังไหนล่ะ
เออ คนสิมาหาเจ้าอยู่ ยูทูบเบอร์ใหญ่เว้ย จ้า มึงสิลงคลิปนี้กูลงไปละสามคลิป ปกติเขาหาเหรอเฮ้ย
นี่ว่าย่างเขาใน มาทางพี่ เอาเขามาพี่ ย่างแห้งโพด โอ้ย เมื่อย เด็กพระอาทิตย์ นี่ครับ เป้าหมายกระสอบหนึ่งครับ มื้อนี้ ตั้งเป้าไว้กระสอบหนึ่ง เสียงปลาที่ทักโป๊ะๆ อยู่ ครับ มากับพันดายี
ภรรยา
พันดายี พันดายี อ้าว ผู้ใดสิมาหาก็มาหาเด้อ แค่นี้ไปซะก่อนนะครับ หาก่อน
เต็มสอบกันจังเลย